วิธีการปริ้นตั๋ว แอร์เอเชีย บอร์ดดิ้งพาส เพื่อใช้ในการขึ้นเครื่องบินโดยไม่ต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร วิธีการจะเป็นอย่างไรง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเช็คอินกันที่ตู้ แอร์เอเชีย นะครับ เป็นการเช็คอินแล้วก็ปริ้นบอร์ดดิ้งพาสเพื่อไม่ต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์แล้วก็สามารถขึ้นเครื่องบินได้เลยนะครับผมโอเค วิธีการจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ น่าจะจิ้มตอนนี้นะครับ step หนึ่งก็คือสแกนเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องปริ้นจากสแกนของผมก่อนนะครับ เหตุผลที่ต้องสแกนเลยก็คือเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของไวรัสโควิด -19 นะครับ ลดการสัมผัสครับผม ก็เอาตัวบาร์โค้ดที่จาก บอร์ดดิ้งพาส จากแอป แอร์เอเชีย นะครับ สแกนเข้าไปเลยครับ
ไหนอะ
ตรงไหนนี่สแกนบาร์โค้ดเนี่ย ขอนิดนึง ไงติดละ ติดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับมาแล้ว มาแล้วครับ please wait while sorry we can reprint your boarding pass here please proceed the check in in counter นะครับเดี๋ยวเราไปลองอีกตู้หนึ่งนะครับผู้ชม ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ผู้ชมต้องกดแสดง QR code ครับ โอเค
เออ
ลืมไปเราทำผิดนี่เอง ตั้งให้ดีตั้งให้ดีแบบนี้ มันมืดอ่ะ
เดี๋ยวเร่งแสงนิดนึงครับ
ติดละติดละติดละ สแกนยากนิดนึงนะฮะ
สแกนได้อยู่ข้างนอก
โอเค บอร์ดดิ้งพาสก็จะออกมานะครับท่านผู้ชม
ค้าง
มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวนะฮะ ปิดนิดนึงปิดนิดนึงอย่านี่อย่านี่
นี่ อ๋ออย่างนี้ฮะ
ได้บอร์ดดิ้งพาสมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็เอาไปขึ้นเครื่องได้เลยครับเนาะไปรอที่บอร์ดดิ้งพาสได้เลยครับ
นี่ ครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
นี่ โอเคครับท่านผู้ชมง่ายไหมครับสำหรับการเช็คอินที่ตู้ แอร์เอเชีย นะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยวหาดใหญ่กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเช็คอินง่ายๆนะครับที่ตู้ แอร์เอเชีย นะครับผมแต่เราต้องเช็คอินมาก่อนที่
เช็คอินออนไลน์
เช็คออนไลน์มาก่อนนะครับถึงจะ
ในแอปใช่
ในแอปก็ได้ในเว็บไซต์ก็ได้นะครับแล้วก็มาปริ้นตั๋วที่เช็คอินนะครับไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ตรงโน้นนะครับ ตอนนั้นคนเยอะนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ